โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว deck Royal Paladin สาย Garmore นะครับ แต่ว่าไทยก็คือกาโมนั่นเอง ผมขอเรียกเป็นกาโมนะครับ เพราะว่าอิงตามชื่อไทยนะ โดย deck ของกาโมนี่ก็จะเป็น สายที่ เขาเรียกว่า special board ได้เร็วที่สุด สำหรับ Royal ภาคแรกแล้วที่ผมคิดว่านะ เพราะปกติ Royal มันจะเวลามันจะเรียกพวกมันจะเสีย counter blast หรือว่าเสียคอร์สเยอะนะ แต่ว่า deck นี้ก็คือ มันจะ special พวกไฮบริดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ เทคตัวเริ่มกันก่อน เป็นบูเกานะครับ คอนเลีย ตลอดใน turn เรานะครับ ตัวนี้บวก 1,000 ตามจำนวน unit ที่ชื่อ บูเกาใบอื่นนะครับ ในช่อง van หรือ rear แล้วก็ text ข้างล่างก็คือโดน Royal ride ทับก็ ขยับลงช่อง rear guard ได้นะครับ พารามิเดส auto van rear นะครับ เมื่อใบนี้ตี ถ้าเรามี เกรด3 2ใบนะครับ ที่เป็น Royal Paladin ตัวนี้บวก 3,000 จนจบ battle นี่แหละ Fang of Light เกาโมนะครับ เขี้ยวแห่งแสง คอน van นะครับ ตลอด turn เราตัวนี้จะบวก 1,000 ตาม อุ้ยลิ้นพันตามจำนวน unit ที่ชื่อสโนเกาหรือบูเกานะครับ ในช่อง rear guard Text auto นะครับ แล้วก็ทิ้ง Royal Paladin บนมือเรา1ใบ เมื่อใบนี้เข้าช่อง van หรือ rear นะครับ ถ้า van เป็น Royal Paladin แล้วเราจ่าย cost แล้วก็ search การ์ดจาก deck นะครับ search หาสโนเกาหรือบูเกานะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็สับกองครับ ก็คือจะ special board พวกสโนเกาหรือบูเกามาก็ได้แล้วแต่เรานะ cost มันค่อนข้างง่ายนะครับ มันแค่ทิ้ง Royal บนมือ1ใบแค่นั้นแหละ search ได้แล้ว กาลาตินนะครับ base หมื่น pure ๆไฮด็อกบีเดอร์อากาเนะนะครับ counter blast 2เมื่อใบนี้เข้าช่อง van หรือ rear นะครับ search การ์ดจาก deck นะครับ ที่เป็น1ใบ เอ้ย search การ์ดจาก deck 1ใบที่เป็น Royal Paladin หาไฮบริดนะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วสับกอง ไฮบริดในที่นี้ก็พวกบูเกาสโนเกา หรือเป็นดอมาเกานะครับ เป็นไฮบริดหมดเลย ใส่มาเพราะว่ามันสามารถ special พวกไฮบริดได้ มันจะเป็นการเร่ง เร่งแล้วก็รีด พวกไฮบริดออกมานะครับ เพื่อทำให้ กองเราน้อยลง และเปอร์เซ็นต์เจอ trig เราจะเยอะขึ้นนะครับ นักรบแห่งสรรพสัตว์ เกาโมนะครับ ก็จะเป็นตัวเกรด2และใบนี้ เทคก็จะเหมือนไอ เกาโมตัวเกรด3เลยนะครับ ก็ทิ้ง search สโนเกาหรือบูเกาเขาลงช่อง rear guard และสับกอง แต่มันยืน 8,000 นะครับ ใบนี้ไม่ได้ยืน 9,000 หรือ 10,000 นะ ก็ถ้าเอามายืน van ก็ต้องระวังนิดนึง Conjurer นะครับ เมื่อใบนี้เข้าช่อง van หรือ rear เปิด top กองนะครับ ถ้าเป็นการ์ดเกรด1หรือเกรด2 royal ก็ call ถ้าไม่ใช่ก็สับกองนะครับ อีโซก็ PG ครับ ไม่มีอะไร ปาดน้อยมารอนนะครับ ไลเอ็นนะครับ Active Van Rear rest ใบนี้แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ จั่วครับ นี่แหละสโนเกา คอน rear นะครับ ตลอด turn เราตัวนี้บวก 1,000 ตามจำนวนสโนเกาใบอื่นนะครับ ในช่อง van rear นี่บูเกาไปแล้ว เอโปนานะครับ เป็นคีปกติ นี่ก็ดอครับ ฮิว มาเกาเป็นไฮบริดนะครับใบนี้ Active Rear เอาใบนี้เข้า soul เลือก Royal Paladin เรานะครับ ตัวนั้นบวก 3,000 จนจบ turn อันนี้ก็เป็นไฮบริดครับ เป็นนกฮูกเป็นคีนั่นเอง หมดเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ไปพบ gameplay กันได้เลยครับ เขาเลือกเป็นคู่แข่งที่ใช้เป็น Shadow นะครับ มา อุ๊ย เริ่มหลังด้วย โอ้โห มือเลยเนี่ย อะไรเนี่ย จั่ว ได้อยู่
スタンドアップ、ヴァンガード。
ไม่หลุดสายด้วย สวย มา turn ผม จั่ว
ライド。
ไลโด
スキル発動。
ขยับบูเกาออกมาครับ
スペリオルコール。
ตีเลย
ヴァンガードにアタック。
11,000
ドライブチェック。
ไดเช็ค damage check เป็น PG
ターンエンド。
ฝั่งนู้น ride เป็นบัตดาร์กนะครับ ยืนหมื่นด้วย เพราะว่ามีจาวลินใน soul โอ้โห นี่มัน full option เลยนี่ สวยแล้ว ข้างนู้นน่าจะกาดยากกว่า แต่ข้างนี้ลองรับไปก่อนดีกว่า
ノーガード。ダメージチェック。
ไม่มี trig ด้วย
ヴァンガードにアタック。
ป้องกันดีกว่า เผื่อคู่แข่งได้ทิกนะครับ
ガード。
ถ้าได้คีย์มานี่คือสยองกึ่ม
ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
ปล่อยครับ
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
Critical Trigger ผิดเวลาไปนิดนึง
クリティカルプラス。パワープラス。
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
มาเทิร์นผมจั่ว ค่าเท่ากัน
ライド。
แต่ไล่เป็นอากาเนะ
スキル発動。
2 counter blast ครับ search ไฮบริด เอาสโนเกาออกมา
ペリオルコール。
แล้วก็ call สโนเกา
コー ル。
แล้วก็ call เกาโมออกมา
コール。
เทคเกาโมทิ้ง1
スキル発動。
เอาสโนเกาออกมา
ペリオルコール。
นี่ผมก็ full option เหมือนกันแต่ว่ามือบางเลย van น่าจะเบาสุดงั้นเอา van ตีก่อน
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค
ドロートリガー。
draw trigger มาได้ถูกเวลามาก
パワープラス。
โอ้แต่ draw ได้ draw เฉยเลย
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
เอา 16,000 สะสดครับ เลือกจะป้องกันนะ เพราะงั้นผมขอเปลี่ยนเป้าแล้วกัน
リアガードにアタック。
ตัดเรียมันหน่อย เพราะเรียมันแรงมากเลยสองข้าง
ノーガード。
ตีออก12นะครับ เพราะว่าแวนเป็นบัตเตอร์
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。コール。スキル発動。
อุ๊ย เอาจริงเหรอ
パワープラス。クリティカルプラス。
ติดคีย์ด้วย
コール。ヴァンガードにアタック。
จริงๆรับก็ได้เนี่ย รับแล้วกันอยากลอง
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
อุ๊ยโอ้โห ไหลไป5แดมเลย
クリティカルプラス。パワープラス。
ダメージチェック。
ダメージチェック。
ไม่น่าเลยเหตุเกิดจากอยากลองเนี่ยแหละ
ダメージチェック。
โอ้โห แล้วเสียสโนเกาด้วย โอ้โห
ヴァンガードにアタック。
เอ็งเอาสุดเลยนี่หว่า
ガード。
ターンエンド。
私のターン、
turn ผม
ドロー。
จัว
ライド。
ไลโด เขี้ยวแห่งแสง เกาโม โทโนเกาหมดแล้วเดี๋ยว ถ้าทิ้งก็เสียโอกาส ไม่เอาดีกว่า เรื่องไม่ใช้เทคนะครับ แล้วก็ตีเลย
ヴァンガードにアタック。
16,000อัดแวน
ノーガード。ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
18,000 อัดแวน
ノーガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค ได้บูเกา
ドライブチェック。
ใบสอง
よし、ヒールトリガー。
ชื่นใจหน่อย ฮิวทิกเกอร์ครับ ฮิวได้ใบหนึ่ง พลังโอนเลีย
パワープラス。
ダメージチェック。ヒールトリガー。
ฮิวไม่ได้นะ
パワープラス。
เพราะว่า damage ผมเยอะกว่า อันนี้ 2-1 ทับเส้น
ヴァンガードにアタック。
โอเค
ガード。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。
Ride เป็น Phantom Overlord นะครับ
コール。ヴァンガードにアタック。
จูจูจู2ได
ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
โอเค ตอนนี้ ไอ้จาบลินก็จะตีเข้าที่สโนเกานะครับ
リアガードにアタック。
เอ๊ะ ถ้าสโนเกา เอาไม่เอาดีกว่า กาดดีกว่า
ガード。
โอเคครับ ป้องกัน
ターンエンド。
เทิร์นผม
私のターン、ドロー。
จัว ตีเลย บอร์ดประมาณนี้ดีอยู่แล้ว บนมือมี Phantom Overlord ใบหนึ่ง อันนี้เสียบได้ โอ้ ดีนะเนี่ยเรา 18,000 เป๊ะเลย คู่แข่งการ์ด 5,000 ไม่พอนะครับ งั้น
ヴァンガードにアタック。
ลองแย่เลย 18,000 การมางี้แสดงว่าน่าจะเสพใช่
ガード。
1 ได้
ドライブチェック。ドロートリガー。
ถ้าให้แหวนแล้วคู่แข่งตกทิกมันจะตีไม่เข้าเลย แต่ว่า แปะมันแปะแต่เราก็ยังตัดเรียนมันได้เอ้ยงั้นโอนแวนเลย
パワープラス。
เข้าแล้ว
ドライブチェック。
คี
ドロートリガー。
<laughs> ดอทิกเกอร์
パワープラス。
พลังโอเลียข้างนี้ไปครับ
ダメージチェック。
เอาข้างที่เบาที่สุดอัดก่อน บนมือมันมี Phantom Overlord ใบหนึ่งอะ
ヴァンガードにアタック。
แสดงว่ามันจะกัดไม่ได้แน่นอนใบหนึ่ง
ノーガード。
เรียบร้อย
ダメージチェック。
やった。次も負けないから。
โอเค
行くぞ。
โอเคครับขอเลือกคู่แข่งเป็น Royal Paladin แล้วกันจะได้เป็นศึก Royal ชน Royal นะครับ เราเริ่มก่อนด้วย มือ perfect มาก
スタンドアップ、ヴァンガード。
สุดๆเลย
私のターン、ドロー。
turn ผมจั่ว
ライド。
ride เป็นไลเอ็น
スキル発動。
บูเกานะครับ
スペリオルコール。
ขยับลงมาช่อง rear เทคไลเอ็น
スキル発動。
เลส จั่ว จั่วได้ PG เยี่ยม
ターンエンド。
スタンドドロー。ライド。
ฝั่งนู้น ride เป็น
ヴァンガードにアタック。
ทอยปูเกาแล้วก็คอ ปอนเกานะครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
ขอทิกขอทิก
ヴァンガードにアタック。
อ๋อมัน 6,000 นี่ลืม
ノーガード。ダメージチェック。
แต่อันนี้เข้านะครับ 7,000 อุ๊ย อุ๊ยสโนเกาไปแล้ว1
ターン。
私のターン、ドロー。
เนี่ยขึ้นมาเลย
ライド。
ride เป็นกาลาตินไฮด็อกบิดเดอร์กันนี้เดี๋ยวค่อย call นะครับเพราะว่ามันใช้ counter blast 2ถ้า call ไปแห่ตอนนี้ไม่คุ้มนั่นแหละ
コール。
นี่แบบนี้ดีกว่า
コール。
คอ
ヴァンガードにアタック。
ตีเลยครับ 10,000
ノーガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค
クリティカルトリガー。
หวานเจี๊ยบ
クリティカルプラス。
โอนคีย์ให้แวนครับแล้วก็โอนพลังให้สโนเกา
パワープラス。
何よ。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
อุ๊ย
クリ
อย่าบอกนะว่า2ทิก
パワープラス。ダメージチェック。
อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ตีสิครับ
リアガードにアタック。
ノーガード。
ตัดเรียมัน
ヴァンガードにアタック。
แล้วก็สวบแวน
ノーガード。ダメージチェック。
โอเคครับผ่าน
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。ライド。
อ้าวไลฟ์เป็น
発動。
ไฮด็อกบีเดอร์อากาเนะ
ベリオルコール。スキル発動。
เอาโซเซเวอร์ขึ้นมือครับจากเทคปอนเกา
コール。コール。ヴァンガードにアタック。
ปล่อยครับเพราะว่า
ノーガード。
ฝั่งนู้น 8,000
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
<laughs> เต็มหน้าเลย
パワープラス。
ダメージチェック。ヒ ールトリガー。
damage check heal trigger
パワープラス。
ให้สโนเกาแล้วกัน
ダメージチェック。
อีกใบหนึ่งขอ trig ได้ไหมไม่ได้ งั้นก็ลากก่อยมาลอน
リアガードにアタック。
เองบินแน่นอน
ノーガード。
ターン。
スタンドアンドドロー。
เทิร์นผม จัว
ライド。
ไลท์เป็นเขี้ยวแห่งแสงเกาโม ใช้เทคครับทิ้งหนึ่ง
スキル発動。
ทิ้งกาลาติน ขอเสิร์ชเป็นสโนเกาแล้วกัน
ペリオルコール。
จากนั้นคอ
コール。
อากาเน่ครับ2 counter blast
スキル発動。
สโนอ๋อนี่สโนอยู่นี่ เอ๊ะบูเกาเหรอ 1,000 1,000 สโนเกานั่นแหละ
ペリオルコール。ヴァンガードにアタック。
เอา 12,000 แย่ก่อน
ノーガード。ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โมทิกซะด้วย
クリティカルプラス。パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
อ้าวตีเลยครับ 2-2 1ได้ เซฟ เป็น2ได้นะครับ
ガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
heal trigger อุ้ยไม่น่าเลย
パワープラス。
เพราะว่าเมื่อกี้เราเอาข้างนี้ตีไปเพราะว่า
ドライブチェック。
ตอนนั้นคู่แข่งมี3 dam นะแต่ว่าผมอยากลองแย่ก่อนไง ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ได้ฮิว แต่ว่าฮิวไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ヴァンガードにアタック。
อัดแวนครับ เลือกจากป้องกันนะ
ガード。
โอเคครับผ่าน
ターンエンド。
僕のターン、ドロー。ライド。
เลือก ride เป็นพารามิเดนนะครับ
コール。ヴァンガードにアタック。
ปล่อยดีกว่า
ノーガード。ダメージチェック。
รับ damage เข้ามา ไม่ ดอไปไหนวะใส่ดอมา6ไม่ออกเลย
ヴァンガードにアタック。
ป้องกันด้วยฮิลครับ2ได้
ガード。
ドライブチェック。ドロートリガー。
ดอด้วย
パワープラス。ドライブチェック。ヴァンガードにアタック。
รับเข้ามาครับ
ノーガード。ダメージチェック。
damage check
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
เสียคีฟรีอีกแล้ว
パワープラス。
คีออกไป 3แล้วนะครับ ดอยังไม่ออกแล้วก็ฮิวออกไป2
ターン。
私のターン、ドロー。
มาเทิร์นผม จั่ว คอนจูเลอร์เหรอ น่าจะยังไม่ได้ใช้ อันนี้มัน8 8 8 8 10 15เหรอ โอเค งั้นผมขอสละบูเกาไป
ゴール。
คอเป็นคอนจูเลอร์นะครับ
スキル発動。
ช่างมัน พลังของ กาโมลดไป 1,000 นะครับ เพราะว่าบูเกาออกสนามไป แต่ไม่เป็นไร มันแลกกับ ข้างนี้มันทาบเส้น 15,000 นะครับ เพราะงั้น
ヴァンガードにアタック。
ขอเอาแวนสาดสดเลย 2-1 เลือกจาก PG เป็น ISO นะครับ
スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค
ドライブチェック。
ได้เช็ค
ヒールトリガー。
ฮิล trigger heal ได้ พลังโอนี่
パワープラス。ヴァンガードにアタック。
เอา 16,000 สะสดครับ
ノーガード。何をダメージチェック。
ข้างนี้
ヴァンガードにアタック。
20,000 กาดเยอะหน่อย แล้วก็เซฟโอเค
ガード。
ターンエンド。
โอเคครับผ่าน
僕のターン、
ถ้า turn หน้าคู่แข่ง
ドロー。
เช็คแล้วเช็ควืดแบบว่าเช็คบอร์ดนี่ก็น่าจะปิดได้ 100% แล้ว
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
พารามิเดส 13,000 เซฟก็ได้นะเนี่ย แต่รับดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะการ์ดแวนเอานะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
เผื่อได้ทิกด้วย <laughs> ไม่มีเลย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。パワープラス。
โอเคครับ 2ได
ガード。
ドライブチェック。
ใบแรกก็วืดแล้ว
ドライブチェック。
วืดเลียตีไม่เข้านะครับเลีย 6,000 ของผมยืนเต็มที่ก็ 7,000 ตรงนี้
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
กด Final Turn เลย
これで決める。ファイナルターン。
คอไปอีกรอบนึง
ゴール。
เผื่อได้ของดีนะครับเปิด
スキル発動。
ปึ๊บ ถ้านี้ออกไปสักข้างหนึ่งก็ ไม่คุ้มอีก สวยแล้วไม่น่าเลย เพื่อ
コール。
ไม่น่าอยากเสี่ยงทายเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่
ヴァンガードにアタック。
ตีแวนครับ 15,000
ガード。
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ 2-1
ノーガード。
ドライブチェック。
ได้เช็ค
ドロートリガー。
draw trigger เพิ่งออกตอนนี้เนี่ยนะ ดอได้ดอด้วย
パワープラス。ドライブチェック。
ได้ เช็ค
クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
เอาไปเลย2คี
パワープラス。決着をつける。
อาตักกือ
ダメージチェック。
ก็ต้องได้2ฮิลถึงจะรอดโอเค
私の勝ちね。
ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ